ว่าการให้บริการของศูนย์บริการประชาชนในปีที่ผ่านมาจะประสบความสำเร็จในการแก้ไขปัญหาความเดือดร้อนให้กับคนไทย ผ่านการทำงานแบบ one stop service แต่ว่าในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด การแก้ไขปัญหาความเดือดร้อนของประชาชน จะถูกยกระดับเน้นการทำงานเชิงรุก และรวดเร็วมากยิ่งขึ้น ติดตามได้จากรายงานพิเศษค่ะ
การเข้ามาแก้ไขปัญหาความเดือดร้อนของประชาชนของศูนย์บริการประชาชน ภายใต้การกำกับดูแลของสำนักงานปลัดสำนักนายกรัฐมนตรีในช่วงหลายเดือนที่ผ่านมาที่เริ่มต้นจากแนวคิดการบริหารจัดการแบบบูรณาการ โดยยึดประชาชนเป็นศูนย์กลาง และมุ่งเน้นการปรับปรุงกระบวนการทำงานนำเจ้าหน้าที่จาก ยี่สิบ กระทรวงมาให้บริการแบบ One Stop Service จนปัจจุบันศูนย์ดังกล่าวสามารถแก้ไขปัญหาให้กับประชาชนได้กว่าร้อยละเก้าสิบ โดยก้าวต่อไปของศูนย์บริการประชาชนในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด กระทรวงต่างๆเตรียมยกเครื่องกระชับการทำงานเชิงรุกมากขึ้น เริ่มจากกระทรวงการคลังที่มีบทบาทสำคัญในการแก้ไขปัญหาหนี้นอกระบบที่เป็นความเดือดร้อนอันดับต้นๆ ซึ่งการทำงานในปีนี้ กระทรวงการคลังจะจัดตั้งคณะอนุกรรมการไกล่เกลี่ยประนอมหนี้ในทุกจังหวัด และคณะอนุกรรมการฟื้นฟูและพัฒนาศักยภาพในการหารายได้ให้ลูกหนี้ ซึ่งเชื่อว่าจะสามารถแก้ไขปัญหาหนี้ให้เบาบางลงไปได้
ในเรื่องแรกก็เป็นเรื่องของการที่จะมีคณะอนุกรรมการ เจรจาไกล่เกลี่ยประนอมหนี้นะครับขึ้นในทุกจังหวัดนะฮะ ตรงนี้ก็จะมีผู้แทนหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะครับอย่างเช่น อัยการจังหวัดนะครับยุติธรรมจังหวัดนะครับ รวมทั้งผู้แทนของ สถาบันการเงินเฉพาะกิจที่เกี่ยวข้องนะครับให้เข้ามา ช่วยเหลือในการเจรจาไกล่เกลี่ยประนอมหนี้กับเจ้าหนี้นอกระบบนะครับ นะฮะ ครับอีกกลไกหนึ่งที่เราคิดว่ามีความสำคัญนะครับซึ่ง ต่างไปจากการดำเนินงานในอดีตก็คือเราจะมีคณะอนุกรรมการในเรื่องของการฟื้นฟู และพัฒนาศักยภาพในการหารายได้ให้กับลูกหนี้นะครับ โดยในส่วนนี้นะครับ ก็จะมีหน่วยงานที่เกี่ยวข้องหลายหน่วยงานนะครับอย่างเช่นกรม กระทรวงแรงงานนะครับกรมพัฒนากระทรวงพัฒนาการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์นะฮะ เห็นว่าเขาควรจะมีการพัฒนา ศักยภาพของในการหารายได้นะครับในการพัฒนาอาชีพเนี่ยนะครับเพื่อให้เขามีรายได้ที่ มากขึ้นดีขึ้นนะครับมั่นคงขึ้นนะครับอันนี้ก็จะเป็นการช่วยให้เขามี รายได้ที่ยั่งยืนด้วย
ขณะที่กระทรวงมหาดไทยจะเร่งทำงานใน เจ็ด มิติที่นอกเหนือจากการรับเรื่องราวร้องทุกข์จากประชาชนแล้ว ยังจะเพิ่มการแก้ไขปัญหาความเดือดร้อนเฉพาะหน้า โดยการจัดหน่วยเคลื่อนที่เร็ว ปฏิบัติภารกิจทันทีที่ได้รับแจ้งเบาะแส รวมไปถึงการรับฟังความเห็นของประชาชนในด้านการปฏิรูปประเทศด้วย
อันที่หกอันนี้เราทำเพิ่มเติมจากเดิมนะครับเพื่อมา สนับสนุนในการ แก้ไขปัญหาความเดือดร้อนของประชาชนก็คือเรื่องเมื่อได้รับทราบได้รับแจ้งจากประชาชนว่าได้รับความเดือดร้อน อย่างนู้นอย่างนี้นะครับหรือเป็นเหตุเฉพาะหน้าไม่ว่าจะเป็นเรื่อง เอ่อ มีการแจ้งเบาะแสอะไรต่างๆ การกระทำผิดกฎหมาย การพนันนะครับ การทำลายทรัพยากรธรรมชาติสิ่งแวดล้อม หรือการค้ามนุษย์นะครับ ยาเสพติดต่างๆ ตรงนี้เราก็เลยจัดตั้งหน่วยปฏิบัติการหน่วยเคลื่อนที่เร็วนะครับ เพื่อที่จะไปดำเนินการแก้ไขปัญหาให้ทันท่วงทีนะครับ เราก็จัดเป็นหน่วยเคลื่อนที่เร็วเพิ่มเติมขึ้นมาจากเดิม เพื่อมาสนับสนุนเรื่องของงานรับเรื่องร้องเรียนร้องทุกข์แต่เดิมที่เรามีอยู่นะครับ เพื่อที่จะดำเนินการแก้สนองต่อนโยบายของรัฐบาลโดยรวดเร็วนะครับ เราก็เพิ่มขึ้นมาว่าเป็นเรื่องแยกออกมาเฉพาะว่าเป็นเรื่องการดำเนินการตามนโยบายสำคัญของรัฐบาลนะครับ หรือรับความเห็นเรื่องของการปฏิรูปประเทศปฏิรูปกฎหมายต่างๆ ตรงนี้ก็เป็นช่องทางหนึ่งที่ประชาชนจะได้เข้ามา ติดต่อกับที่ศูนย์ดำรงธรรมเป็นงานบริการเจ็ดด้านที่เราได้เพิ่มเติมจากศูนย์ดำรงธรรมเดิมที่กระทรวงมหาดไทยเคยทำไว้นะครับ
นอกจากนี้ยังมีกระทรวงยุติธรรมที่จะเร่งสร้างเครือข่ายยุติธรรมชุมชนในอบต.ทุกจังหวัดเพื่อให้บริการด้านการปรึกษาข้อกฎหมายและการไกล่เกลี่ยรวมไปถึงการประชาสัมพันธ์เรื่องกองทุนยุติธรรมที่เคยจัดตั้งขึ้นเพื่อช่วยเหลือประชาชนที่มีฐานะยากจนในการต่อสู้คดีด้วย กาญจนาสมบุญตันรายงาน